ประเทศกูมีผี เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากชาวต่างชาติที่มีโอกาสได้เข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทย และนั่นก็ทำให้เขาได้เจอกับเรื่องราวสุดสยอง นี่คือเรื่องสยองของเจอรัลที่เขาได้พบเจอ ตอนที่เขานั้นได้มาอยู่ที่ประเทศไทยได้ไม่นาน เรื่องของเรื่องเริ่มต้นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในตอนที่เจอรัลมาอยู่ที่ไทยใหม่ๆนั้น เขาได้เช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่านชานเมืองกรุงเทพ โดยหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในถนนสายเปลี่ยว ต้องมีรถยนต์เข้าออกเท่านั้นจึงจะสะดวก แน่นอนว่าเจอรัลก็มีรถยนต์เพื่อขับไปมา ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเจอรัลนั้น ไม่ค่อยจะมีบ้านคน จะมีก็กระจายอยู่ห่างกัน เป็นทางสายเปลี่ยวระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ที่มีข่าวเรื่องการดักจี้ปล้นกันอยู่เป็นประจำ ในวันที่เกิดเรื่องกับเจอรัลนั้น เขาได้ขับรถออกจากหมู่บ้านไป เพราะเขาได้นัดดื่มกับเพื่อนชาวไทยเอาไว้ ในตอนที่เขานั้นเดินทางมาถึงที่ตู้ยามตรงทางออกหมู่บ้าน ทางยามนั้นได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในซอยเมื่อไม่กี่วันก่อนให้เจอรัลฟังว่า เวลาขับรถในซอยก็ให้เจอรัลนั้นเดินทางอย่างระมัดระวัง เพราะมีการดักปล้นกันในซอย และมีผู้หญิงโดนฆ่าข่มขืนอยู่แถบๆกลางซอย ถ้าเจอรัลเห็นใครโบกรถก็อย่าได้จอดรับ ให้ขับไปเลยไม่ต้องสนใจ เพราะพวกนี้อาจจะเป็นโจรที่มาดักปล้นก็ได้ เจอรัลนั้นก็ได้แต่ฟังฟังเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ขับรถออกมาตามปกติ ขับผ่านมาได้แค่กิโลเดียว เจอรัลก็เจอกับหญิงสาวอยู่คนหนึ่งกำลังเดินอยู่ แม้ยามจะเตือนเอาไว้ แต่เจอรัลก็ไม่ได้สนใจ และได้จอดรถเปิดกระจกลงมาถามหญิงสาวคนนั้นเป็นภาษาอังกฤษที่แปลว่า
คุณจะไปไหนครับ
หญิงสาวคนนั้นก็ตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันว่า
ฉันจะไปที่หน้าปากซอย ขอติดรถคุณไปด้วยได้ไหม
เจอรัลพยักหน้าตอบ เธอเปิดประตูขึ้นมานั่งเบาะข้างๆทางด้านหน้า จากนั้นเจอรัลก็ออกรถไป ทั้งคู่ต่างก็ไม่ได้คุยอะไรกัน เพราะเจอรัลนั้นเป็นชาวต่างชาติ ก็คิดว่าเธอคงไม่ได้อยากคุยอะไรมากมายนัก ระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่นั้น แสงไฟจากหน้ารถก็สาดไปกระทบกับร่างของใครคนหนึ่ง กำลังยืนโบกรถอยู่ เจอรัลหันไปมองหญิงสาวที่ติดรถมาด้วย ตอนนี้เธอนั้นมีท่าทีแปลกๆ นั่งก้มหน้าและมีอาการตัวสั่น เจอรัลเริ่มรู้สึกแปลกใจ ในขณะที่เจอรัลกำลังจะจอดรับหญิงสาวที่กำลังโบกรถอยู่นั้น หญิงสาวที่เจอรัลรับมาในตอนแรกก็ตะโกนขึ้นมาอย่างดังว่า
Don't stop!
เจอรัลตกใจเลยไม่ได้จอดรับผู้หญิงที่กำลังโบกรถอยู่ และได้ขับรถเลยมา เมื่อขับรถต่อมาสักพัก แสงไฟก็สาดไปกระทบกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่น่าแปลกก็คือ ชุดของเธอนั้นไม่ต่างจากผู้หญิงที่โบกรถของเจอรัลในก่อนหน้านี้เลย ขณะที่รถกำลังวิ่งมาถึงที่เธอยืนอยู่นั้น ผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดลงมากลางถนนเพื่อขวางรถเอาไว้ เจอรัลตกใจจึงเบรกอย่างกระทันหัน ผู้หญิงที่ยืนขวางหน้ารถกระโดดขึ้นมาบนกระโปรงหน้ารถ และใช้มือทั้งสองข้างทาบบนกระจก เธอนั้นค่อยๆชะโงกหน้าเข้ามา พร้อมสยะยิ้ม ตาปากและจมูกของเธอนั้นมีเลือดไหลออกมา เจอรัลตกใจกับภาพที่เห็นและทำอะไรไม่ถูก ในขณะนั้นผู้หญิงที่เจอรัลรับมาในตอนแรกก็กรีดร้องออกมาเสียงดัง ร่างของผีที่อยู่หน้ากระโปรงรถมีท่าทีชะงักและกระโดดลงจากกระโปรงรถไป ก่อนที่จะวิ่งหายเข้าไปในป่าข้างทาง เจอรัลตั้งสติได้จึงรีบขับรถออกมาในทันทีด้วยความเร็ว จนมาถึงที่ถนนใหญ่ที่มีไฟและบ้านคน เจอรัลนั้นจอดรถเพื่อตั้งสติอีกครั้ง หญิงสาวที่ติดรถมาด้วยนั้นจึงได้ขอลงในตรงนั้นเลย เจอรัลนั้นได้กล่าวคำล่ำลากับเธอ ในขณะที่กำลังจะออกรถไป เจอรัลได้หันไปมองที่กระจกมองหลังอีกครั้ง แต่ในตอนนี้ หญิงสาวคนนั้นหายไปแล้ว เธอหายไปไหนก็ไม่รู้ เจอรัลรีบเปิดประตูเพื่อลงมาดู แต่ก็หาเธอคนนั้นไม่เจอ ในตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว เขาจึงรีบกลับขึ้นรถและรีบขับไปหาเพื่อนที่เป็นคนไทยในทันที เมื่อเจอกับเพื่อน เจอรัลได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนคนไทยฟัง เพื่อนคนไทยของเขานั้นก็ได้แต่ขำและบอกกับเจอรัลมาว่า ยูนี่มันโชคดีจริงๆเลยนะ เจอดีถึงสองเด้งเลยนะ เธอทั้งสองคนเนี่ยก็น่าจะเป็นผีทั้งคู่นั่นแหละ กูบอกมึงแล้วเจอรัลว่าประเทศกูมีผี ฮ่าฮ่าขำว่ะ ฝรั่งเจอผีไทย ในวันนั้นเจอรัลไม่กล้ากลับบ้านจึงได้ขอนอนค้างที่บ้านของเพื่อน และหลังจากนั้นเจอรัลก็ไม่กล้าขับรถออกมาบนถนนเส้นนี้ในเวลากลางคืนอีกเลย ต่อให้มีธุระสำคัญมากแค่ไหน เขาก็ขอมาในเวลากลางวันจะดีสักกว่า